เสียงกระซิบจากห้องดับจิต หมอเก่งเป็นแพทย์เวรดึกของโรงพยาบาลเขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีจนคืนหนึ่ง ความคิดนั้นเปลี่ยนไป ระหว่างตรวจคนไข้พยาบาลกระซิบถามเขาว่า หมอเห็นผู้หญิงที่เดินผ่านไปเมื่อกี้ไหมคะ หมอเก่งไม่เห็นแต่พยาบาลบอกว่าเธอใส่ชุดคนไข้หน้าซีดมาก และเดินเข้าไปในห้อง 206 ซึ่งไม่มีคนพักอยู่ หมอเก่งหยิบไฟฉายเดินไปดูเปิดประตูเข้าไปในห้องที่มืดสนิทว่างเปล่า แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู ช่วยฉันด้วย เขาหันขวับไปมองเตียงที่ควรจะว่างมีรอยบุ๋มเหมือนมีคนนั่งอยู่ เมื่อไปถามเจ้าหน้าที่เวรเปลเขาได้รับคำตอบที่ทำให้ขนลุก ผู้หญิงคนนั้นเคยเป็นคนไข้ที่รอดจากอุบัติเหตุแต่คืนหนึ่งเธอคลานออกจากห้องไปที่ห้องดับจิตเช้าวันต่อมาพบว่าเธอเสียชีวิต และทุกคืนวันศุกร์มีคนเห็นเธอเดินไปที่นั่นอีก หมอเก่งหน้าซีดเขาได้ยินเสียงกระซิบขอความช่วยเหลือ แต่จะช่วยยังไงในเมื่อเธอตายไปแล้ว คืนวันศุกร์หน้าหมอเก่งลาออกจากเวรดึกตลอดไป